การปล่อย ให้จินมีอิสระเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวหนิงแล้วก็ ตัวลูกหนิงพยายามยื้อแต่ว่ายื้อแล้วถ้าไม่สำเร็จก็ต้องปล่อยเฮ้ยพอแล้วเดี๋ยวหนิงไปทำงานหนิงได้อยู่ค่ะก็ เดี๋ยวมันก็ผ่านไปค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าแล้วค่ะ
พี่หนิงออกมาพูดบางรายการไปแล้ว ตอนนี้เรื่องสภาพจิตใจพี่หนิงเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ดีนะคะ ก็ต้องมันก็ต้องเนี่ยก็อย่างที่เห็นนะว่าทำงานทุกวันก็
อืม
เขาเรียกว่าอะไร ทำงานทุกวัน ก็พยายามตั้งสติแล้วก็ทำทุกอย่างให้ดีในทุกๆวันแล้วก็เชื่อว่า เดี๋ยวมันก็ผ่านไปค่ะ
อืมมันมีอะไรมากวนใจเราระหว่างนี้ไหมพี่หนิงเพราะพี่หนิงทำโปรเจกต์เยอะมากช่วงเนี้ย
จริงๆกวนใจหนิงเหรอคะมันก็คงเป็นความรู้สึกของหนิงเองแหละ
อืม
แล้วมันก็เป็นสิ่งที่ยังไงมันก็รู้อยู่แล้วว่าต้องเจอค่ะ
เหมือนความชัดเจนล่าสุดมันเกิดขึ้นเพราะว่าพี่จินไปออกรายการของพี่เพชรใช่ไหมพี่หนิง
อืม
ข่าวมาถึงได้ออกมาค่อนข้างชัดเจนว่ามีปัญหาหย่ากันแล้วหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับพี่หนิง เออ
ค่ะตามนั้น
อืม ก็คือตอนนี้ไม่เป็นข้อตกลงว่าจะไม่พูดเรื่องนี้กันใช่ไหมคะพี่หนิง
หรือว่ายังไงไหมครับ
ก็จริงๆตามที่หนิงสัมภาษณ์ไปนะคะว่าหนิงขออนุญาตใช้คำนี้ดีกว่าหนิงว่าน่าจะ มันก็คือเป็นข้อตกลงกันนั่นแหละ
อืม
เรียกได้ว่า กระดาษแผ่นหนึ่ง
อืม
แลกกับกระดาษอีกแผ่นหนึ่ง เพื่อ ให้จินเป็นอิสระ
อืม แล้วตอนที่พี่จินไปพูดในรายการพี่หนิงพอเห็นแล้วมันรู้สึกไงคะมันเหมือนผิดข้อตกลงที่คุยกันไว้ว่าจะไม่พูดเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ย
ณวันนั้น มันก็คือหลายหลายล้านความรู้สึกที่มันอยู่ในใจอะเนาะ จะปฏิเสธว่าไม่โกรธก็คงไม่ใช่มันเยอะแยะมากมายที่แบบ หลายๆคำถามจากคนที่รักแล้วก็เป็นห่วงเรา ถามเข้ามาเยอะแยะมากมาย มันก็มีหลายๆสิ่งที่มันอยู่ในใจแล้วก็ อยากจะอธิบายอยากจะพูดไป แต่มันก็ไม่มีความจำเป็น
ค่ะ
มันเป็นความรู้สึกที่จะว่าแย่มันก็คงเป็นแบบนั้น
อย่าง
พี่หนิงคิดไหมคะว่าพี่จินจะพูดออกมาทั้งที่เรามีการแบบตกลงกันแล้วอะไรอย่างเงี้ย
นะ
ไม่ได้คิดค่ะอ่าฮะ
อืม
ไม่ได้คิดค่ะ
ใคร ย้อนกลับไปใครเป็นฝ่ายเริ่ม
แสดงว่า
เป็นคุยเรื่องการหย่ากันก่อนคะพี่หนิงคะ
ก็อย่างที่หนิงบอก ไปอะนะคะว่าด้วยปัญหาทั้งหมดที่ทุกครั้งที่หนิงเจอพี่ๆหนิงก็จะ
อืม
ขอเวลาทุกคนว่าเดี๋ยวหนิงยังไม่มีคำตอบที่แน่ชัด ให้ใครหนิงขออนุญาตใช้เวลาในการเคลียร์หลังบ้านของหนิงก่อนแล้วก็หนิงก็จะพยายามทำทุกอย่างให้ดีที่สุด
อืม
แต่มันก็ไม่ได้
อืม
จนมันยื้อกันจนถึงที่สุดแล้ว เมื่อมันไม่ได้ก็ต้องปล่อยให้ก็ต้องปล่อย
อืม
นั่นแหละค่ะ
แสดงว่าทางฝั่งพี่จินเป็นคนขอพี่หนิงว่าให้ไปเซ็นใบหย่าด้วยกันอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อืม
จุดตัดสินใจที่หนิงตอนนั้นพอเขาพูดแบบนี้เรา ตอนนั้นทำไมเราถึงพร้อมไปหรือว่ามันสิ้นสุดแล้วจริงๆเราถึงตัดสินใจไปหย่า
ณวันนั้นหนิงคิดแค่ว่า ในมุมของคนที่ เป็นแม่ การปล่อย ให้จินมีอิสระ น่าจะ เป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวหนิงแล้วก็ ตัวลูกหนิงค่ะ
ตอนนั้นที่พอพี่จินเขาพูดว่า ไปทำสิ่งนั้นอะไรเงี้ยพี่หนิงความรู้สึกตอนนั้นคือชาเลยไหมหรือว่าแบบก็พร้อมอยู่แล้วหรือคิดว่าจะถึงแบบนี้สักวันหนึ่งอะไร
ก็อย่างที่บอกพยายามยื้อแต่ว่ายื้อแล้วถ้าไม่สำเร็จก็ต้องปล่อยค่ะ
อืมสิ่งที่กังวลของพี่หนิงส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องลูกเป็นหลักเนี้ยค่ะพอมันเกิดมาเป็นอย่างเงี้ยในขณะที่น้องสามารถเสพข่าวอะไรได้เงี้ยค่ะพี่หนิงตอนนี้เราเครียดหรือกังวลแค่ไหนคะพี่หนิง กับประเด็นนี้
ก็ค่อนข้างประมาณนึงค่ะแต่ว่า เราก็เรียนรู้จากประสบการณ์หลายๆอย่างว่าพอเวลามันมีปัญหา หลายๆอย่างเกิดขึ้นเราก็จะพยายาม สอนลูกเราว่าทุกๆปัญหาไม่ใช่เป็นเรื่องที่ไม่เคยเกิดขึ้นบนโลกใบนี้แล้วเราก็พยายามทำปัญหาตรงเนี้ย ที่มันดูเป็นปัญหาใหญ่มากให้มันกลายเป็นเรื่องเล็ก
อืม
ๆแล้วก็ ถ้าเราทำปัญหาให้มันเป็นเรื่องเล็กๆเราสร้างความสุขในทุกๆวันให้ลูกเรา
ค่ะ
และให้มองว่าทุกๆปัญหาที่ผ่านเข้ามามันเป็นเรื่องเล็กแล้วเดี๋ยวมันก็จะผ่านไปเพราะทุกๆคนก็เจอเหมือนกัน
อืม อืม
เราอ่ะโชคดีที่เราเจอหลายๆปัญหาก่อนคนอื่นแปลว่าโตขึ้นไปเราก็จะแข็งแกร่ง มากขึ้นกว่าคนอื่น
อืม
ก็จะสอนน้องแบบนี้
อย่างตัวของข้อตกลงอะค่ะพี่หนิงที่พี่หนิงไม่เคยพูดมาก่อนเลยว่าสรุปแล้วข้อตกลงระหว่างพี่หนิงกับพี่จินอะไรเงี้ยที่จะต้องเซ็นร่วมกันอะไรเงี้ยค่ะมีอะไรบ้างคะพี่หนิงคะ
สามารถตอบได้ไหม
จริงๆในส่วนตรงนั้นนะคะขอ อนุญาตว่าให้มันเป็นเรื่องภายในแล้วกันนะคะ ว่ามันคืออะไร แต่ก็อย่างที่หนิงบอกว่า ก็ย้ำคำเดิมอ่ะพี่อาจจะ บอกว่าก็คือ กระดาษใบหนึ่งหนิงก็มอบให้ แลกกับกระดาษอีกใบหนึ่งที่ เป็นข้อเสนอของทางจินเอง ก็ขอว่าให้ทำตามกระดาษใบนั้นที่เป็นข้อเสนอของทางจินเอง ที่หนิงพูดแล้วว่าตัวหนิงเอง ไม่เคยเรียกร้องอะไร
อืม
ในเรื่องของข้อตกลงอะค่ะหนิงขออนุญาตจริงๆว่าขอให้มันเป็นเรื่องภายในครอบครัวหนิงเนอะเอาจริงๆวันเนี้ย พี่ๆถามหนิงทุกคนมีคำถามและหนิงเชื่อว่าคนที่ดูก็มีคำถามหนิงก็อยากจะบอกทุกคนให้หมดไป แต่ สิ่งที่หนิงไม่พูดหนิงถือว่านี่คือสิ่งที่หนิงทำดีที่สุดแล้ว
อืม
เพราะอย่างที่หนิงบอกค่ะว่า ข้อตกลงนั้นมันก็คือสิ่งที่ดีที่สุด สำหรับนิลิน
อืม
ไม่มีอะไรสำหรับหนิงเลยนะวันนี้ เรียกร้องทุกอย่างก็เพื่อแค่ลูกเท่านั้นและยอมที่จะเซ็นกระดาษใบนั้นให้ ก็เพื่อ ให้ลูกได้ใช้ชีวิตที่มีความสุขแล้วตัวหนิงเองก็จะได้ให้ตัวหนิงเองได้ใช้ชีวิตที่ move on ต่อไปให้มีความสุขหนิงมีความสุขลูกหนิงก็จะมีความสุข
ค่ะ
บางครั้งการที่เรายอมรับอะไรไม่ได้แต่ถ้าเรายอมเพื่อให้มันจบหนิงว่ามันก็เป็นเรื่องราวที่มันก็จะได้รีบๆจบ
อืมไม่คาราคาซัง
ไม่คาราคาซังแล้วหนิงก็จะได้
อืม
เดินหน้าต่อไปซึ่ง
อืม
จริงๆมันจบไปแล้วไงพี่นึกออกใช่ป่ะมันจบไปหลายเดือนแล้ว
ค่ะ เออ อืมอืม
หนิงพยายาม control สื่อ control ทุกอย่างให้มันแบบจบไปสวยๆแล้วหนิงไม่คิดว่าเรื่องมันจะกลับมาผุดอีก
อืม อืม อืม
จากการที่ไม่ทำตามข้อตกลงแค่นั้นเอง
อืม อืม
ซึ่งหนิงก็อึดอัดใจมากๆจริงๆพี่ๆที่ผ่านมาหนิงก็แบบ
อืม
ขอบคุณทุกๆคน ขอบคุณจริงๆที่ บางวันงานอีเวนต์ทุกคนก็ไปตั้งกล้องรอแล้วหนิงก็หนี ล่าสุดเนอะแล้วทุกคนก็ไม่ได้ข่าวโทรมาหนิงก็ไม่รับ แต่หนิงก็จะพยายามอธิบายให้ทุกคนฟังทุกคนก็เข้าใจและก็เข้าใจว่าที่วันนี้ทุกคนมาที่นี่เพราะข่าวมันเกิดขึ้นมาแล้ว แล้วหนิงก็จำเป็นที่จะต้องตอบ
พี่หนิงเรียกว่าพี่หนิงออกมาตัวเปล่าได้ไหมคะ
ค่ะ อันนั้นมันก็เป็นพวกข้อตกลงต่างๆพวกนี้ค่ะ เมื่อมันเป็นข้อตกลงในการจดทะเบียนหย่า
ค่ะ
มันก็เป็นข้อตกลงตามกฎหมายแล้วค่ะ
พี่หนิงเรียกว่าการหย่าครั้งนี้คือพี่หนิงออกมาตัวเปล่าได้ไหมคะแม่ เพราะพี่หนิงเหมือนให้สัมภาษณ์กันในรายการพี่มดดำก่อนเนี่ยพี่หนิงบอกว่าขอเวลาให้พี่หนิงได้ซื้อบ้านก่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยเหมือนแต่ผมก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะพี่หนิงเหมือนแบบออกมาตัวเปล่าเลยอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนข้อสัญญาก็จะมีแค่ลูกเท่าที่ฟัง
ก็อย่างที่หนิงบอกค่ะว่าทุกสิ่งทุกอย่างทำให้ดีที่สุดสำหรับลูกตัวหนิงเอง วันนี้ นี่ไงหนิงก็เดินหน้าทำงาน ทำธุรกิจ พยายามสร้างความมั่นคงให้ตัวเองพยายามทำทุกอย่างที่เราทำได้ชีวิตคนเราอ่ะ มันมีขึ้นก็มีลง เดี๋ยวมันก็ดีเอง
อย่างพอตอนนี้มันไม่เป็นตามข้อตกลงกันที่ให้กันไว้ครับพี่หนิงจะทำยังไงต่อไปหลังจากนี้ครับพี่
ยังคิดไม่ออกเลยค่ะ
จะมีการเตรียมฟ้องพี่ฝั่งพี่จินกลับไหมคะ
ยังนึกไม่ออกเลยค่ะ ยังไม่ได้คิดอะไรไปถึงตรงนั้นค่ะ
อย่างเรื่องบ้านนี่คือพี่หนิง อีกนานไหมคะกว่าจะแบบ move ออกมาหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่หนิงหรือว่าต้องรอเก็บเงินก่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแม่
มันคงเป็นแพลนในอนาคตค่ะแต่ว่าอันเนี้ยโดยรายละเอียดอะหนิงเอาเป็นว่าหนิงขออนุญาตว่าไม่ลงรายละเอียดดีกว่าเนอะเพราะว่า โดยการลงรายละเอียดล่ะหนิงรับปากอะไรเอาไว้แล้วคนอย่างหนิงอะเวลาถ้าหนิงพูดว่าหนิงจะทำหนิงก็จะทำ แล้วอะไรถ้าสมมติหนิงทำไม่ได้หนิงจะไม่พูดออกมาจากปากหนิงเลยฉะนั้น หนิงอยากจะตอบพี่ๆทุกคนนะคะอยากจะตอบมากๆอยากตอบให้ทุกคนแบบ มันให้มันเคลียร์ไปเลยแต่มันคือสิ่งที่หนิงรับปากไปแล้วมันไม่ได้หมายความว่า อีกคนนึงไม่ทำตามข้อตกลงแล้วหนิงก็จะไม่ทำตามข้อตกลงไปด้วยถ้ามันเป็นแบบนั้นเรื่องราวมันก็จะบานปลายแล้วมันก็จะไม่จบค่ะ
และหลังจากที่พี่จินได้ออกมาพูดพี่หนิงได้มีการพูดคุยกับพี่จินบ้างไหมคะ
ไม่ได้คุยค่ะ
ยังอยู่บ้านเดียวกันไหมคะพี่หนิงทุกวันนี้
ย้อนกลับ
อยู่ค่ะ
ไปนี่ตอนเขาไปถ่ายพี่หนิงก็ไม่รู้หรอครับว่าเขาไปถ่าย
ทราบค่ะ
แต่ไม่รู้คอนเทนต์ว่าคืออะไร
ทราบ
ไม่รู้ว่าเนื้อหา
จริงๆจริงๆโดยตัวหนิงเองหนิงก็พอจะทราบบ้างคร่าวๆเพราะว่าจริงๆเทปนี้ เป็นจริงๆแล้วเนี่ยติดต่อหนิง
อ๋อ
แล้วอย่างที่หนิงบอกอะค่ะว่าอะไรถ้ามันเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องพวกเนี้ย
อืม
ทุกคนจะรู้ดีว่าหนิงจะไม่รับเลย ขนาดนี้หนิงไม่รับอะไรเลยหนิงแทบจะไม่สัมภาษณ์เลยหนิงแทบจะหนีใช้คำว่าหนี ด้วยความเกรงใจทุกๆคนมากๆหนิงยังโดนด่าเลยว่าหนิงพูดมากพูดเยอะ ทั้งที่ นี่มันน้อยที่สุดแล้วอะค่ะ
แสดงว่าก่อนหน้านี้ก่อนที่จะพี่เขาจะถ่ายรายการพี่หนิงค่อนข้างที่จะมั่นใจในตัวของพี่จินเองว่าเขาน่าจะไม่พูดเรื่องนี้ในรายการใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ได้คุยค่ะ ได้คุยค่ะ
พี่ธัญญาพอทราบไหมครับว่าพี่หนิงแบบ ค่อนข้างแบบรู้สึกไม่ดีกับประเด็นคอนเทนต์นี้อย่างเงี้ยค่ะที่พูดในรายการ
ว่ามันคือข้อตกลงนะ
พี่ธัญญาทราบค่ะว่าหนิงรู้สึกตกใจแล้วรู้สึกไม่ดีมันอาจจะมองเป็นเรื่อง เล็กๆแต่มันไม่ได้เล็กไงคะเพราะว่าพอมันเป็นเรื่องออกมาคือเรื่องมันจบไปแล้วจบสวยๆไปแล้วไม่มีใครมาสนใจหนิงเรื่องนี้แล้วหนิงเดินหน้าทำงานแล้ว แต่พอมันออกมาปุ๊บมันก็กลับเข้ามาอยู่ในวังวนเดิมๆอีกค่ะ
แสดงว่าพี่หนิงก็ move on ไประดับหนึ่งแล้วแต่ว่าตอนนี้มันกลับมาทำให้เรารู้สึกเสียใจอีกรอบหนึ่งใช่ไหม
ค่ะ
ตอนนี้พี่หนิงมีอะไรกังวล เรื่องอะไรเป็นพิเศษ
<laughs> อะไรจะเกิดก็เกิดค่ะ ค่ะ
พี่หนิงให้เวลากับ ความเสียใจครั้งนี้อีกนานไหมครับที่เราจะไปข้างหน้าต่อหรือว่าเราจะแบบกลับมาเป็นผู้หญิงที่แบบว่าเข้มแข็งแล้วก็เดินไปได้สวยงามเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ย
หนิงต้องเข้มแข็งค่ะเพราะว่าชีวิตหนิงมันไม่ได้มีแค่ ตัวหนิงเองแค่คนเดียววันนี้หนิง มีลูกหนิงมีน้องนิรินทร์หนิงมีคุณแม่ที่หนิงต้องดูแลอยู่หนิงยังมีลูกๆหนิงเองในวงการบันเทิงที่วันนี้วงการบันเทิงเอง ก็ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาไม่มีอะไรแน่นอนทุกคนยังไม่มีความมั่นคงหนิงยังมีทีมงานของหนิงอีก ลูกน้องหนิงอีกที่แต่ละคนก็ยังต้องทำมาหากินหนิงยังมีบริษัทอีกกี่บริษัทที่หนิงต้องดูแลคนอีกหลายๆคน ดังนั้นหนิงต้องเข้มแข็งค่ะแล้วเดี๋ยวมันก็จะผ่านไปแล้วก็ส่งกำลังใจดีๆแบบนี้ให้กับทุกคนที่เผชิญปัญหาหนิงเชื่อว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เช้าแล้วค่ะ
ครั้งนี้ถือว่าเป็นการพูดครั้งสุดท้ายเนาะพี่หนิงเนาะกับเรื่องนี้
ห นิงหวังว่าจะไม่มีอะไรออกมาให้หนิงต้องพูดอะไรอีกมันจะไม่มีอะไรอีกเลย ที่จะต้องมานั่งพูดกันอีก แล้วทุกคนก็จะต่างคนต่างที่จะ move on แล้วก็มีความสุข ถ้า เราแค่รักษาสัญญาแล้วทำตามข้อตกลงนั้น
มันอึดอัดไหมพี่หนิง
ขอแล้วกันเนาะพอแล้ว
โอเคนะ
กับ
อ่า
ที่ศาล
ที่ยังค้างคาอยู่
จบใช่ไหมหรือว่าเรายังเดินหน้าต่อ
ใน part ตรงนั้น
อันนั้นมันเป็นส่วนของกฎหมายนะคะก็หนิงก็หวังว่าหนิงจะได้รับความยุติธรรมตามสมควรที่หนิงควรจะได้รับหนิงไม่ได้ทำอะไรผิดเลยค่ะแต่วันนี้ชีวิตหนิงพังมากเลยค่ะ
พี่หนิงคะแล้วถ้าเกิดหลังจากนี้ค่ะเกิดมันมีอะไรเข้ามาอีกคือเราจะไม่เลือกที่จะหนีแล้วใช่ไหมคะ
ไม่หนีแล้วค่ะ
คือพร้อมเผชิญ
พร้อมเผชิญแบบที่ แบบของหนิงในวันเนี้ยแบบของหนิงในวันเนี้ย ช้าๆ ค่อยๆ ไม่ต้องรีบ
ถ้าวินาทีที่ตอบคำถามทำไมต้องเข้มแข็งขนาดนั้นนะคะเพราะดูสีหน้าแววตาวันนี้ก็ยังมีความหลายๆอย่าง มันก็ยังแบบว่าเหมือนต้องแบบ ตัวเองเยอะ
เฮ้ยพอแล้วเดี๋ยวหนิงไปทำงานหนิงได้อยู่ค่ะก็ เดี๋ยวมันก็ผ่านไปค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าแล้วค่ะ
พอเราเจอเหตุการณ์แบบนี้เราโกรธไหมคะพี่หนิง เราเหนื่อยกับปัญหาที่เราเจอไหมคะ
เหนื่อยได้ค่ะคนเราทุกคนโกรธได้เหนื่อยได้ แต่ว่าบนทั้งหมดทั้งมวลเวลาโกรธเวลาเหนื่อยก็พยายามช้าๆเพราะว่า ถ้ามันโกรธแล้วมันเหนื่อยแล้วมันจัดการทุกอย่างตอนที่เราโกรธแล้วเราเหนื่อยเลยอ่ะ มันก็จะเป็นเคมี ทำลายล้างเคมีการต่อสู้แต่วันนี้หนิงไม่มีความจำเป็นต้องต่อสู้อะไรอีกแล้วสิ่งที่หนิงต้อง ต่อสู้เรื่องเดียวก็คือ ทำทุกอย่างให้ดีที่สุด สำหรับลูกหนิงนั่นคือหัวใจของหนิงคือทุกสิ่งทุกอย่างของหนิงค่ะ น้องกอดทุกวันน้องน่ารักมากน้องพยายามเป็นเด็กที่ดีก็ฝากว่าถ้าใครเจอน้อง ก็ชื่นชมน้องหน่อยเนอะให้กำลังใจน้องหน่อยเพราะน้องนาทีนี้น้องก็คงต้องการกำลังใจว่าเอ้ยเขาเป็นเด็กดีนะทุกคนเห็นเขาเป็นเด็กดีนะเมื่อเขาเป็นเด็กดีแล้วเด็กดีก็ควรได้รับคำชม
พี่หนิงภูมิใจกับน้องนิลินขนาดไหนคะในสถานการณ์แบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
โคตรโชคดีเลย ไม่คิดว่าตัวเองจะโชคดีขนาดนี้บนความโชคร้ายเนี่ยสิ่งที่โชคดีที่สุดคือลูกแบบดีที่สุดแล้วก็แบบ ภาวนาขอพรว่า ให้เขาเป็นเด็กที่ดีแบบนี้แล้วก็ประสบความสำเร็จ แล้วก็ แข็งแรง มีความสุขในทุกๆวัน